สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone 7 Plus กันนะครับนี่ เป็นรุ่น iPhone 7 Plus ของแท้ๆนะครับ แล้วก็แกะน็อตตูดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามารับชมกันได้เลยนะครับทำไมกล้องมัวมัวเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บเนาะ อ๋อโอเค ไปนะครับ ใช้ อะไรบางๆก็ได้นะครับนี่ดูกันชัดๆนะครับแงะเข้าไปตรงขอบแบบนี้นะครับนี่ก็คือในกรณีที่แบตบวมเนาะ เมื่อแงะเสร็จใช้เล็บนะครับดันออกมา ในลักษณะนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร นี่ นะครับเครื่องตัวนี้มีสติกเกอร์อยู่แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าผ่านการทำมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วง่ายๆครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับแกะน็อต นะครับแกะน็อต โอเคโทษทีนะครับพอดีมีแขกมาหาเมื่อกี้เอามาเรามาขันกันต่อ นะครับเทคนิคของมันคือน็อตแกะมายังไง นะครับตั้งอย่างนั้นนะครับตั้งอย่างนั้นแกะมายังไงตั้งอย่างนั้นนะครับ มันสั้นยาวไม่เท่ากันเทคนิคมันอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ เราเปลี่ยนมือเดียวได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรื้อมาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ งัดเลยครับงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดเลยนะครับงัดทั้งงัด นะครับ เมื่องัดนะครับเราต้องดูสายแพรด้วยนะครับมันจะมีสายแพร อยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ทำด้วยความใจเย็นนะครับ งัดเสร็จมาจับไอตัวสีดำๆนี้ให้อยู่หมัดนะครับ จับตัวสีดำๆนี้ให้อยู่หมัดแล้วก็ลอดมาแบบนี้นะครับ นี่ลอดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดึง นะครับ เมื่อดึงเส้นแรกออกแล้วนะครับเรามาดึงเส้นต่อไป ทำไมผมถึงงัดออกนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ง่ายเปิดทางออกให้มันออกไปด้านข้าง นะครับแทนว่าเราจะดึงตรงๆ ไปทางตรงนี้นะครับดึงแบบนี้ มันยากไป นะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่มันยากไป นะครับผมก็เลยงัดนิดนึงแล้วก็อ้อมมาทางนี้ซะ เห็นไหมครับเทคนิคง่ายๆมากเลยนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปเอาแบตเตอรี่ใหม่มาครับ เอาแบตเตอรี่ใหม่มานะครับ การติดตรงนี้นะครับการติดตรงนี้ให้เราสังเกตว่า เราติดไปในแนวตรงอันเดียว นะครับอันเดียวเลยเพราะมันยาว นะครับเพราะมันยาว โอเคอันเดียวก็อยู่นะครับอันเดียวก็อยู่ แบตเตอรี่มันจะมาเบนแบบนี้นะครับ เราก็พับขึ้นไป พับขึ้นไป นะครับแล้วก็พับลงมาทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปแพ็คแบตเตอรี่ครับ ผลัก แบตให้ลงล็อกนะครับ <coughs> ส่วนวิธีที่ให้มันใส่ง่ายนะครับให้มันใส่ง่ายนะครับก็หาอะไรแบนๆมาขยาย นะครับขอบข้างตรงนี้นะครับนี่ที่เป็นล็อกของมันเนี่ยขยายออกไปเลยนะครับ ขยายออกไปเลยมันจะลงล็อกง่ายมากๆนะครับบางคนก็ขยายทุกอันแต่สำหรับผมผมขยายเฉพาะฝั่งเดียวนะครับ คือ ฝั่งที่แบตเตอรี่อยู่ นะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็ขันน็อตครับทีนี้ นะครับ วิธีการใส่จอก็เหมือนกันนะครับเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆนะครับในการ ซ่อมโทรศัพท์เนี่ยครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับอย่าลืมนะครับทุกขั้นตอน นะครับ เขาจะพร้อมที่จะเสียได้ตลอดเวลาในการซ่อมโทรศัพท์ แต่ถ้าเรามีสมาธินะครับ ถ้าเรามีเทคนิคดีๆ นะครับ ทุกอย่างมันย่อมมีทางออกเสมอ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับภาพอาจจะไม่ชัดแต่ว่า หัวใจผมชัดเจนนะครับอยากจะนำเสนอให้พี่ๆทุกท่าน ได้ทำกันแบบง่ายๆนะครับและทำด้วยตัวเองได้ นะครับเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับนี่ ดึงจอถอยหลังมานิดนึงนะครับนี่ดึงจอถอยหลังมานิดนึงปักหัวลงไป นะครับแล้วก็กดเบาๆนะครับนี่ กดไปเบาๆครับ แล้วเรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับโอ้โห ง่ายไหมครับ ง่ายไหม แล้วถ้าหมีทำได้เนี่ย พี่ๆก็ต้องทำได้นะ นะครับง่ายไหมครับ ถ้าง่ายก็ขอ1ไลค์พอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ1ไลค์พอนะครับใครแชร์ได้ก็ใครสะดวกแชร์ก็แชร์ นะครับใครไม่สะดวกแชร์ก็ไม่เป็นไรเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ